นี่สีเขียว นี่สีแดง และนี่คือสีฟ้า แต่คุณจะบอกได้อย่างไรว่าสีที่คุณเห็นนั้นเป็นสีฟ้าจริงๆเหมือนกับที่ผมเห็นนั้นทุกประการ เราได้ตั้งชื่อสีเพื่อให้มีวิธีในการสื่อสารกันและอ้างอิงสีเหล่านั้น แต่ในความเป็นจริง เราไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งที่คุณได้เห็นนั้นเหมือนกับที่คนอื่นเห็นหรือไม่ แม้ว่าจะมีก้าวเล็กๆและการก้าวกระโดดครั้งยิ่งใหญ่ที่เรานั้นสร้างขึ้นในฐานะสายพันธุ์ที่มีสติปัญญา แต่ก็ยังมีอีกมากมายหลายสิ่งให้เรานั้นได้เรียนรู้เกี่ยวกับโลกใบนี้ ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2558 มีภาพชุดหนึ่งที่ทำให้ชาวเน็ตนั้นมีความคิดเห็นที่แตกแยกกัน ในขณะที่บางคนมองว่าภาพนั้นเป็นสีทองและสีขาว แต่บางคนเห็นว่าภาพนั้นเป็นสีน้ำเงินและสีดำ ตั้งแต่นั้นมามีการทดลองในทำนองเดียวกันซ้ำๆหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นในการใช้ความรู้สึกแบบเดียวกัน ในกรณีนี้คือการมองเห็น หรือแม้กระทั่งประสาทสัมผัสอื่นๆ เช่นการได้ยินในคำว่าเยนนี่หรือรอยัลอันโด่งดัง การทดลองเหล่านี้เป็นสัญญาณเตือนว่าเราไม่มีทางที่จะบอกคุณได้เลยว่าสิ่งที่คุณกับผมสัมผัสได้นั้นเป็นสิ่งเดียวกันหรือไม่ และผมได้สัมผัสสิ่งเดียวกันกับคุณหรือเปล่า สิ่งที่ผมเรียกว่าสีแดงอาจเป็นสิ่งที่คุณเรียกว่าสีน้ำเงิน และอาจมีบางคนที่เห็นมนุษย์เหล่านั้นมีฟันเป็นสีม่วง แต่กลับเรียกมันว่าสีขาวเท่านั้นเอง 71% ของพื้นผิวโลกถูกปกคลุมไปด้วยน้ำ มนุษย์ประกอบด้วยน้ำประมาณ 60% มันฝรั่ง 80% แตงโม 93% และแตงกวา 95% ชัดเจนมากว่าน้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ แต่เราไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับน้ำมากนัก แม้กระทั่งมหาสมุทรที่เราจากมา เรานั้นก็ยังสำรวจได้เพียงแค่ 5% ส่วนที่เหลือใครจะรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ด้านล่างนี้ และมันยิ่งชวนพิศวงมากกว่าเดิม เมื่อเรานั้นได้ตระหนักรู้ว่าปลาที่เราค้นพบในทะเลนั้นมีเพียงแค่ไม่ถึง 1% เท่านั้นที่เรารู้จักปลาบ็อกฟิชและปลากระบอกเป็นเพียง 1% เท่านั้นที่เราเคยสำรวจพบเจอ ยิ่งคุณดำลงไปลึกเท่าไหร่ สิ่งต่างๆก็จะชวนพิศวงและน่าสงสัยอย่างบ้าคลั่งมากขึ้นเท่านั้น โดยส่วนใหญ่แล้วเราก็ไม่ทราบว่าอะไรกันที่อยู่ใต้ก้นมหาสมุทรกันแน่ แต่หากมองดูผิวเผิน ประเทศที่อยู่ติดกับผืนน้ำมักใช้สิ่งที่เรียกว่าแนวชายฝั่งเพื่อทำเครื่องหมายบอกอาณาเขตประเทศของตนเอง ชายฝั่งคือดินแดนริมทะเล และเขตแดนระหว่างชายฝั่งกับทะเลเรียกว่าแนวชายฝั่ง แล้วชายฝั่งสหรัฐหรือชายฝั่งอื่นๆในโลกยาวแค่ไหนกัน คำตอบคือเราไม่รู้จริงๆ แนวชายฝั่งโค้งและตัดเข้าออกอยู่ตลอดเวลา แม้แต่การเบี่ยงเบนเล็กน้อยจากเส้นตรงก็สามารถเพิ่มระยะทางได้ และเมื่อเวลาผ่านไป ระยะทางเล็กๆเหล่านี้ก็เพิ่มขึ้น คุณลักษณะบางอย่างเหล่านี้มีขนาดใหญ่มากขึ้น เช่น ช่อง ในขณะที่คุณลักษณะอื่นๆ มีลักษณะขนาดเล็กลง ในปัจจุบันการวัดรอยแยกเล็กๆน้อยๆแต่ละอันไม่ได้มีประสิทธิภาพมากนัก ดังนั้นนักสำรวจจึงตัดมุมและปรับขอบที่หยาบให้เป็นเส้นที่จัดการได้ง่าย หากคุณค้นหาการวัดแนวชายฝั่งใดๆใน Google คุณจะพบคำตอบที่แตกต่างกันมากมาย เพราะว่าพวกนักสำรวจทั้งหมดนั้นตัดมุมแตกต่างกัน มนุษยชาติในฐานะสายพันธุ์หนึ่งที่มีสติปัญญา และเราก็ทำตัวเองให้ดีแล้ว เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เราจะประดิษฐ์สิ่งต่างๆขึ้นมาเพื่อผลักดันเราให้หลุดพ้นไปได้ เราทำเสื้อผ้าเมื่อสภาพอากาศเลวร้าย สร้างที่พักพิงให้ปลอดภัยจากสัตว์ป่าเพื่อพักผ่อนและฟักฟื้นเวลาที่เรานั้นเหนื่อย สร้างอาวุธสำหรับการล่าอาหาร หรือเราจะสร้างอัตราเงินเพื่อให้ง่ายต่อการแลกเปลี่ยนเพียงอย่างเดียว แต่แล้ว ไฟล่ะ ไฟเป็นการค้นพบหรือเป็นสิ่งประดิษฐ์ และยังมีดนตรีอีกนักวิทยาศาสตร์อธิบายว่าดนตรีนั้นเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มนุษย์นั้นสร้างขึ้นมา เชื่อกันว่าดนตรีช่วยให้บรรพบุรุษของมนุษย์เรารวบรวมชุมชนให้สามารถสามัคคีและอยู่ใกล้ชิดปองดองกันได้ แต่มนุษย์คิดค้นดนตรีได้จริงหรือ หรือเราเพิ่งค้นพบว่าเสียงบางเสียงฟังดูเข้ากันกับเสียงอื่นๆ นกร้องเพลง ปลาวาฬร้องเพลง แม้แต่กบในหนองน้ำก็มีบาบิโลนที่ไพเราะในบางครั้ง เราสามารถพูดได้จริงหรือว่ามนุษย์เป็นคนคิดค้นดนตรี ถ้าเป็นเช่นนั้นคำจำกัดความที่แท้จริงของดนตรีคืออะไร ผมเดาได้ว่าเราไม่มีทางรู้ สิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์ก็น่าจะต้องเป็นเครื่องมือ อันที่จริงเป็นเวลานานมาแล้วที่นักวิทยาศาสตร์มั่นใจว่านี่คือสิ่งที่ทำให้เรามนุษย์เป็นสัตว์เพียงชนิดเดียวที่สามารถขยายและเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ผ่านการใช้เครื่องมือที่หลากหลาย เว้นแต่เราไม่ใช่คนเดียวที่ใช้เครื่องมือเป็น อันที่จริงมันยังมีสัตว์หลากหลายชนิดที่ใช้เครื่องมือเป็นเหมือนกับมนุษย์ แต่ส่วนมากจะเป็นสัตว์ตระกูลวานรมากกว่าที่ใช้เครื่องมือด้วยเหตุผลหลากหลายประการ การศึกษาโดยเจนโกลบอลนั้นเกี่ยวกับชิมแปนซีแอฟริกันจะเปลี่ยนคำจำกัดความของมนุษย์ไปตลอดกาล ในการวิจัยพบว่าชิมแปนซีเหล่านี้ใช้เครื่องมือในการรวบรวมอาหาร แปรงฟันและอื่นๆ อีกมากมาย เพื่อเป็นการตอบสนอง แล้วเราจะต้องยอมรับชิมแปนซีพวกนี้เป็นมนุษย์เหมือนกับเราหรือไม่ แน่นอนว่าไม่ สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามว่าหากการใช้เครื่องมือไม่ได้เป็นเช่นนั้น อะไร ทำให้เราเป็นมนุษย์ ในการวิจัยเดียวกันยังพบว่าชิมแปนซีมีบุคลิกเฉพาะตัว และมีความสามารถคิดอย่างมีเหตุผล มีอารมณ์ เช่นความโศกเศร้า พวกเขาตบหลังกัน กอดจูบ หรือแม้กระทั่งล้อเล่นกัน เพื่อความสนุกสนาน พวกเขาพัฒนาความผูกพันอันแสนแสดงความรักกับสมาชิกในครอบครัวของตัวเองและสมาชิกชุมชนอื่นๆ และความผูกพันเหล่านี้บางส่วนคงอยู่นานกว่า 50 ปี ถ้าอารมณ์ ความคิดที่มีเหตุผล และการกระทำที่แสดงความรักไม่เป็นเช่นนั้น อะไรทำให้เราเป็นมนุษย์ ในอดีตที่ผ่านมามีความเชื่อกันว่ามนุษย์เป็นสัตว์เพียงชนิดเดียวที่รู้จักตนเอง อย่างไรก็ตามในช่วง 30 ปีที่ผ่านมาการวิจัยอย่างกว้างขวางได้พิสูจน์แล้วว่าสัตว์อื่นๆมากมายก็เป็นเช่นเดียวกันกับมนุษย์ อันที่จริงในปี 2012 นักประสาทวิทยากลุ่มหนึ่งได้สร้างปฏิกิริยาเคมบริดจ์ว่าด้วยจิตสำนึก ซึ่งระบุว่ามนุษย์ไม่ได้มีเอกลักษณ์เฉพาะในการครอบครองสารตั้งต้นทางระบบประสาทที่ทำให้เกิดจิตสำนึก สัตว์ที่ไม่ใช่มนุษย์รวมถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและนกทั้งหมดและสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงปลาหมึกก็มีสารตั้งต้นทางระบบประสาทเช่นนี้เหมือนกัน ถ้าจิตสำนึกความรู้สึกความตื่นตัวและความสามารถในการรับรู้เกี่ยวกับประสบการณ์ไม่เป็นเช่นนั้น อะไรทำให้เราเป็นมนุษย์เราไม่รู้จริงๆ สิ่งที่เรารู้ก็คือวันหนึ่งเราไม่ได้เป็น วันนี้เราเป็น และวันหนึ่งเราจะไม่เป็นอีกต่อไป เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่เราจะเกิด และเราไม่รู้ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เราตายไปแล้วด้วย หากบุคคลหนึ่งเสียชีวิตและกลับมามีชีวิตอีกครั้ง สิ่งนี้เรียกว่าประสบการณ์ใกล้ตาย เพราะเรามองว่าความตายเป็นสิ่งสุดท้าย แต่ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น หากหนึ่งในความเชื่อของหลายศาสนาของมนุษย์เรานั้นเป็นจริง แม้แต่ตัวโลกเองก็ยังแปลกมาก และบางครั้งคุณอาจจะแค่เห็นการก่อตัวที่ไม่สมเหตุสมผลอย่างเช่นใครเป็นผู้สร้างสโตนเฮนจ์แต่เมื่อคุณค้นหา Google อย่างรวดเร็ว คุณก็จะพบว่าคนยุคก่อนประวัติศาสตร์นั่นก็คือพวกคูอิตสร้างสำหรับพิธีบูชายัญเพื่อฝังศพผู้เสียชีวิตที่ถูกเผา ในขณะที่บางคนเชื่อว่ามนุษย์ไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ด้วยตัวเองได้ แต่ขอย้ำอีกครั้งว่าในความเป็นจริงแล้วเราแค่ไม่รู้ เช่นเดียวกับพีระมิด บางคนคิดว่าเทพเจ้าแห่งอียิปต์เป็นคนสร้างพีระมิดขึ้นมา คนอื่นๆเชื่อว่ามันเกิดจากความพยายามของมนุษย์ แต่ในความเป็นจริง เราก็แค่ไม่รู้ จิตใจของมนุษย์คือทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งประดิษฐ์ทฤษฎีและการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ล้วนมาจากจิตใจของมนุษย์ก่อนอื่น เราเกิดแนวคิดขึ้นในใจก่อนที่จะสร้างมันขึ้นมาในโลกแห่งความเป็นจริงได้ แต่บางทีเรายังไม่รู้หรือเข้าใจว่าจิตใจนั้นมีพลังเพียงใด ผลของยาหลอกทำให้เราได้เห็นคร่าวๆและคลิปวิดีโอนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพราะผลของยาหลอก แต่โดยพื้นฐานแล้วมันก็ดูเหมือนกับว่าแพทย์จะให้การรักษาแก่ผู้ป่วย แต่ความเป็นจริงแล้วแพทย์นั้นไม่ได้ทำอะไรเลย การรักษาปลอมนั้นมันคล้ายกับการลงทะเบียนในสมองเพื่อให้สมองรับรู้ว่า มันเป็นเรื่องจริง และเริ่มกระบวนการเยียวยารักษาตัวเอง โดยพื้นฐานแล้วจิตใจจะรักษาร่างกาย เพราะคิดว่าร่างกายกำลังได้รับการรักษา แม้ว่าจะไม่เป็นเช่นนั้นก็ตาม ในการวิจัยเกี่ยวกับความรู้ความเข้าใจทางสังคมและประสาทวิทยาทางอารมณ์ พบว่าการตระหนักรู้ถึงตัวเองช่วยรักษามุมมองเชิงบวกของตนเองได้ และช่วยฟื้นฟูความสามารถของตนเองและคุณค่าของคุณ เพียงแค่บอกสิ่งดีๆกับตัวเองทุกวันก็เป็นไปได้ที่จิตใจของคุณจะโน้มน้าวสมองและร่างกายของคุณว่าสิ่งนี้คือเรื่องจริง และมันเป็นเพียงสิ่งที่เรารู้ว่าจิตใจสามารถทำได้ คิดถึงทุกสิ่งที่เราไม่รู้ แต่ก็มีหลายสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับสัตว์ สุนัขเป็นสัตว์ที่น่ารัก และแมวน่ารักนั้นก็สามารถมีทัศนคติได้ และสิงโตก็เป็นราชาแห่งป่า แม้ว่าพวกมันจะอาศัยอยู่สวรรค์หน้าก็ตาม ไม่ใช่ทุกอย่างจะสมเหตุสมผล และเราก็ไม่รู้มากเท่าที่เราคิดจริงๆ การไปอวกาศถือเป็นความสำคัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของมนุษย์อย่างไรก็ตาม สิ่งที่การสำรวจอวกาศแสดงให้เราเห็นอย่างชัดเจนคือ เรามีขนาดเล็กแค่ไหนในเศษเสี้ยวของจักรวาล เรามีระบบสุริยะอื่นๆอีกอย่างน้อย 2,500 ระบบที่ถูกค้นพบ และจำนวนดวงดาวดังกล่าวนั้นอาจจะมีจำนวนสูงถึงหลายหมื่นพันล้านดวง เราไม่สามารถทราบได้อย่างแน่ชัด นั่นเป็นเพียงแค่กาแล็กซี่ของเราเท่านั้น เพียงทางช้างเผือก และทางช้างเผือกก็เป็นหนึ่งในกาแล็กซี่หลายพันล้านแห่งที่อยู่ในจักรวาล มันใหญ่โตอย่างไม่น่าเชื่อจนคุณอดคิดไม่ได้ว่าเราอยู่คนเดียวในจักรวาลจริงหรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในจักรวาลล่ะ แล้วทำไมเพื่อนบ้านถึงไม่แวะมาทักทายกันบ้าง เรามีไอเดียต่างๆ แต่ก็เช่นเคย เราไม่รู้และเราไม่สามารถพิสูจน์หลายๆ อย่างได้จริงๆ คำถามพื้นฐานสำหรับมนุษยชาติคือจริงๆ แล้วจักรวาลทำมาจากอะไร และทำไมจึงต้องมีเรื่องต่างๆ อยู่ในนั้นด้วย เรารู้ว่าสสารทั้งหมดประกอบด้วยอะตอมที่แบ่งแยกไม่ได้ แต่ทำไมล่ะ เหตุใดอะตอมจึงมีอยู่และพวกมันมาจากไหน เมื่อเราตายอะตอมเหล่านั้นจะกลายเป็นอะไร อย่างอื่นๆที่เหลือคืออะไร ณ จุดนี้คุณฟังที่ผมพูดมาก็ประมาณ 11 นาที 36 วินาทีแล้ว และเวลาก็ไม่เคยหยุดนิ่ง เราทุกคนต่างรู้ดีว่าเมื่อวานนั้นคืออดีต วันนี้คือปัจจุบันและพรุ่งนี้คืออนาคต แต่จริงๆ แล้วเวลาคืออะไรกันแน่และมันมาจากไหน ที่น่าสับสนกว่านั้นคือ มนุษย์ค้นพบหรือประดิษฐ์เวลาหรือเปล่า มีหลายเรื่องเกี่ยวกับโลกใบนี้ที่เรานั้นก็ยังไม่รู้ ในขณะที่คุณชมคลิปนี้อยู่ คุณอาจจะ คุณอาจจะเพิ่งหาวด้วยซ้ำที่สำคัญกว่านั้นเหตุใดการหาวจึงสามารถติดต่อกันได้ล่ะเนี่ยเมื่อเรามีความสุขเราก็หัวเราะเมื่อเราเศร้าเราก็ร้องไห้แต่ทำไมเชื่อกันมานานแล้วว่าเสียงหัวเราะนั้นเป็นเครื่องมือทางสังคมเพื่อแสดงให้กันและกันเห็นว่าเรากำลังเพลิดเพลินกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั้นการหัวเราะเป็นเครื่องมือทางวิวัฒนาการที่ช่วยให้เราปรับปรุงการเชื่อมต่อในสังคมแต่หากเป็นเช่นนั้นเสียงหัวเราะก็ควรจะมีลักษณะเฉพาะสำหรับมนุษย์อย่างเราหรืออย่างน้อยก็ในสัตว์ตระกูลวานรแต่ก็ไม่เช่นนั้นสังคมอื่นๆเช่นโลมาและแม้แต่หนูก็หัวเราะกันแล้วทำไมเราถึงหัวเราะล่ะแล้วทำไมเราถึงร้องไห้มันเหมือนกับว่าการร้องไห้นั้นมันมีพลังในการเยียวยาอารมณ์ต่างๆการร้องไห้ช่วยกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาราเทติกของเราและช่วยให้ร่างกายของเรากลับเข้าสู่สภาวะปกติทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบเป็นสิ่งที่ดีสำหรับร่างกายของคุณแล้วทำไมเราถึงเชื่อมโยงกับมันในสิ่งที่น่าเศร้าเช่นนี้เรามักร้องไห้หลังจากที่มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นในขณะที่มันเกิดขึ้นนั้นมันเป็นกระบวนการที่พัฒนาขึ้นเพื่อบอกให้สมองของเราประมวลผลสิ่งที่เจ็บปวดทางอารมณ์โดยเฉพาะหรือไม่อีกครั้งหนึ่งที่เราร้องไห้ด้วยเหตุผลที่น่ายินดีเช่นกันดังนั้นมันก็เหมือนกับทุกสิ่งที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ผมก็ไม่รู้ทำไมบางคนถึงถนัดขวาและอีก 2-3 คนถนัดซ้ายเหตุใดทุกคนจึงไม่ใส่หน้ากากเข้าหากันมันจะไม่สมเหตุสมผลกว่านี้เหรอเราสามารถมีทฤษฎีสำหรับหลายสิ่งหลายอย่างแต่ก็ยังคงเป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้นในความเป็นจริงการพิสูจน์ทฤษฎีตามความเป็นจริงของธรรมชาตินั้นยากกว่าที่คุณคิดมากทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์หลายทฤษฎีนั้นมักถูกหักล้างด้วยเวลาหรือเทคโนโลยีก็ตามมีครั้งหนึ่งเราเคยคิดว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาลแต่พอเวลาผ่านไปเราก็ตระหนักรู้ได้ว่าโลกนั้นไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลอย่างแท้จริงและเป็นอีกครั้งไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมรับความจริงที่ว่ามุมมองต่อจักรวาลของตนเองนั้นไม่ถูกต้องผมหมายถึงว่าทฤษฎีของเขาอาจจะไม่ถูกต้องในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ชาวเยอรมันพยายามอย่างหนักในการสร้างเทคโนโลยีที่รุดหน้าไปกว่าชาวโลกเพราะว่าพวกเขาคิดว่าโลกมันกลวงดังนั้นจึงเป็นไปได้มากว่าส่วนใหญ่ที่ทุกสิ่งในโลกที่เรารู้เกี่ยวกับโลกนี้นั้นมันอาจจะผิดก็ได้จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นเช่นนั้นเราแค่ไม่ได้รู้ทุกสิ่งเกี่ยวกับทุกอย่างบนโลกนี้แต่ก็ไม่เป็นไรสิ่งที่เราทำได้คือตั้งคำถามต่อไปและเรียนรู้เกี่ยวกับโลกรอบตัวเราพยายามเปิดเผยความลับของโลกทีละเล็กทีละน้อยหวังว่าจะตอบคำถามที่สำคัญที่สุดของพวกเราได้นะว่าการดำรงอยู่ของชีวิตของเราน่ะมันอยู่ไปเพื่ออะไร